Green Report วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกค่ะแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงติดตามกับพี่บีได้เลยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัส
ะ
า
ดีค่ะ Green Report วันนี้นะคะเป็นเรื่องโรคภัยใกล้ตัวอย่างไข้เลือดออกค่ะ ปกติจะระบาดในช่วงหน้าฝน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันระบาดได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากภาวะโลกร้อนนี่แหละค่ะ เป็นยังไงไปหาคำตอบกันค่ะ ภาวะโลกร้อนไม่ได้ส่งผลกระทบแค่สิ่งแวดล้อมและต้นเหตุของภัยพิบัติเท่านั้น ข้อมูลล่าสุดจากกองโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขพบว่ายังส่งผลต่อการระบาดของโรค โดยเฉพาะโรคที่มียุงเป็นพาหะ
ก็จะพบว่ามีอยู่3ตัวแปรทางด้านอุตุนิยมวิทยาที่จะมีผลต่อเรื่องยุงก็คืออันที่1ตัวอุณหภูมิเองนะคะว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยมีผล อันที่2ก็คือความชื้นสัมผัสและอันที่3ก็คือปริมาณฝนตก
จากการทบทวนงานวิจัยของประเทศที่มีสภาพอากาศคล้ายๆบ้านเราอย่างไต้หวันและแอฟริกาพบว่าไข่ยุงจะเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ 22-34 องศา ขณะที่ยุงตัวโตเต็มวัยจะบินมากัดคนได้ไวขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศช่วงนั้นๆ
ก็มีข้อหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ถ้าหากว่าเขาจะบินได้ดีบินได้เร็วอะไรเงี้ยนะเพื่อมากัดเราเนี่ยอุณหภูมิที่ดีที่สุดเนี่ยที่เขาจะบินและสบายของเขาเนี่ยนะแล้วก็ ดำเนินคือบินได้เร็วที่สุดเนี่ย34 เมตรต่อนาทีนะซึ่งเร็วมากเลยนะ เขามีวิจัยมาด้วยนะว่า อุณหภูมิจะต้อง32 องศาแล้วความชื้นสัมผัส 50% ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรของประเทศไทยอีกอ่ะก็คือ
ฝนที่ตกลงฤดูหรือตกมากกว่าปกติ กลางวันหรือกลางคืนที่ยาวนานกว่าเดิม ล้วนเป็นผลพวงจากภาวะโลกร้อน ส่งผลให้วงจรชีวิตยุงยืนยาวขึ้น แพร่เชื้อโรคสู่คนได้มากขึ้น
ก็คือถ้าเราปล่อยให้มีน้ำขังนะ แล้วก็ยุงมันสามารถลงไปวางไข่ได้อย่างเงี้ย มันนี่ก็คือเราสร้างมันทีนี้ถามว่าเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นในบ้านเราอะแจกันดอกไม้ที่ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยอะไรเงี้ยหรือว่ากระถางพลูด่างอะไรเงี้ยปลูกแล้วไม่เคยเทน้ำเลยเนี่ยถ้าเราไปส่องดูเนี่ยก็อาจจะเจอลูกน้ำยุงลายนะคะหรือว่า ทิ้งขยะเงี้ยตอนนี้เราใช้ภาชนะพลาสติกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมีน้ำฝนลงไปหรือมีน้ำอะไรลงไปขังเนี่ยแล้วอยู่มันบินลงไปได้มันก็ไข่ได้หมดแหละฉะนั้นอันนี้
กรมควบคุมโรคมีแผนจับมือกับกรมอุตุนิยมวิทยา พัฒนาระบบเตือนภัยไข้เลือดออก ลดการระบาดของโรคที่มียุงเป็นพาหะ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ สิ่งที่ควรทำก็คือการดูแลสภาพแวดล้อมไม่สร้างแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเพิ่มนะคะ เพราะงานวิจัยชี้ชัดแล้วว่าโลกร้อนเนี่ยแหละที่ทำให้ยุงอายุยืนขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
นอกจากจะต้องช่วยกันดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ก็ต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ยุงกัดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะบี